เพื่อจะปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ แกก็บอกเอาเลยให้เลย ให้ไปขุดได้เลยตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปหาซื้อไปซื้อที่ไหนคิดมาก พวกก็บอกว่ามีขาย หน่อกล้วยหอมทองขาย สี่สิบห้าสิบบาท ที่แตกแล้ว ก็เลยได้ โอกาสตรงนี้มาแล้วก็ กะว่า ช่วงปลายเมษาต้นพฤษภาก็จะลง ปลูกไปลงดินช่วงนี้ก็อนุบาลเขาไว้ก่อน โดย ใช้วัสดุที่เรามีนะครับ เช่นปุ๋ยคอกมั่งแกบดำบ้างแล้วก็ใบไม้ ในสวนซึ่งมีมากเยอะเหลือเกินนะครับ เอามาผสมผสานกันคลุกเข้าไป รดน้ำด้วยแล้วก็รดใช้หัวเชื้อ พวก น้ำส้ม น้ำส้มควันไม้บ้าง อะไรบ้าง ใส่ลงไปเพื่อ กันเชื้อราปูนขาวบ้างนะครับ บ่มเพาะเขาไว้ พฤษภา ชะลูดครับ รอเขาแตกใบขึ้นมา แข็งแรงแล้วก็เราก็ลง ไปปลูกได้ตามตั้งใจปีนี้คุยไปแล้วจะเอาร้อยหน่อ ก็ต้องเอาให้ได้ครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยแน่นอนแต่ว่าจะเลยเป้าขนาดไหนก็ว่ากันไป ครับก็ ฝากไว้ให้คิด